คลิปวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงกันเรื่องโลกภายใน หลายคนนะผมที่แบบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ยหรือแบบอ่านหนังสือในแนวให้กำลังใจเนี่ยจะคุ้นชินคำนี้เป็นอย่างดี โลกภายในของเรานี่มันก็คือจินตนาการมันก็คือสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราอยู่ แล้วก็มันก็อยู่ข้างในตัวเรานะผมแต่บางครั้งเนี่ยเรานั้นไม่เคยที่จะมองลงไปในโลกของเราเลย มันเหมือนกับว่าคุณนั้นกำลังว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรนะผมซึ่งใต้น้ำเนี่ยโอ้โหมันก็เต็มไปด้วยปะการังที่งดงาม แต่คุณก็อยู่แค่บนบก คุณก็แบบมองหาความสวยงามที่อยู่บนบกเท่านั้น ซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าใต้ท้องทะเลหรือข้างใต้สิ่งที่คุณอยู่เนี่ยมันยังมีความสวยงามอะไรแอบแฝงอยู่มากมายนะผมซึ่งโลกภายในนะผมมันก็จะคล้ายๆอย่างนั้น เพราะว่าพวกเรานะผมมองข้ามสิ่งนี้กันโดยตลอด พวกเรานั้นพยายามเรียกร้องจากสิ่งข้างนอกอยู่ตลอดนะผมไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ เราก็เรียกร้องจากสิ่งภายนอกนะผมไม่ว่าจะเป็นความสุขนะผมเราก็โหยหาสิ่งนี้จากโลกภายนอก หรือแบบความรู้สึกอะไรก็ตามที่คุณนั้นอยากจะได้เนี่ยคุณเรียกร้องจากโลกภายนอกตลอด จนบางครั้งเนี่ยคุณไม่รู้นะครับว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นอยากได้ มันอยู่กับคุณแล้วตอนนี้ แต่เพียงแค่ว่าคุณนั้นไม่ได้มองมันแค่นั้นเอง อันนี้ก็คือคำนิยามของคำว่าโลกภายใน ยิ่งในยุคนี้การที่เรานั้นจะดำดิ่งอยู่กับตัวตนของเราได้ การที่เรานั้นจะดำดิ่งอยู่กับโลกภายในของเราได้ แน่นอนว่ามันยากมากๆ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกตัวเองเลย มันก็จะแทบเป็นไปไม่ได้เลย แล้วมันก็แทบจะไม่มีสิ่งไหนมาเติมเต็มให้กับชีวิตเราได้จริงๆ แล้วมันก็แทบจะไม่มีสิ่งไหนเนี่ยที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ เมื่อคุณไม่เคยสำรวจในสิ่งที่คุณมี เมื่อคุณนั้นไม่เคยหาความสวยงามในโลกที่คุณอยู่ สุดท้ายนะผมมันก็จะไม่มีอะไรทำให้คุณพอใจกับชีวิตได้เลย อันนี้ก็คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และถ้าสมมติและถ้าคุณนั้นหาความสวยงามในโลกภายในของคุณเจอ แน่นอนนะครับว่าชีวิตของคุณมันจะเปลี่ยนมากๆเลย มันจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ คือมันเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเลย มันเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณ มันเปลี่ยนการมองโลกของคุณ มันเปลี่ยนการโหยหาของคุณ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าโลกภายในมันให้อะไรกับเราบ้าง และมันคุ้มแค่ไหนกับการที่เรานั้นจะต้องพยายามดำดิ่งลึกลงไป เพื่อที่จะมองเห็นมัน ก็คืออย่างแรกเลยนะผมก็คือทำให้มีความสุขแน่นอนความสุขที่เรานั้นมีได้ตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ก็คือเราได้มาจากโลกภายนอกทั้งสิ้น เราเอาตัวเองเนี่ยไปโหยหาจากโลกภายนอก เราพยายามสร้างความสุขโดยการกระชับความสัมพันธ์ เราพยายามสร้างความสุขโดยพาตัวเองเนี่ยไปในที่ที่พอใจพาตัวเองไปหาครอบครัว พาตัวเองเนี่ยออกไปเที่ยว พาตัวเองเนี่ยไปนู่นไปนี่ไปนั่น อันนี้ก็คือมันก็คือความสุขนั่นแหละครับ แต่ถ้าผมขอถามกลับว่าตอนที่คุณนั้นรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นตัวของคุณเองล่าสุดเนี่ยตอนไหนครับ แน่นอนว่าคุณก็อาจจะนึกว่าเฮ้ยเราเป็นตัวเองล่าสุดนี่ตอนไหน คุณก็อาจจะนึกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นตอนที่เราอาบน้ำเมื่อคืนหรือเปล่า อาจจะเป็นตอนที่เรานั้นนั่งอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวหรือเปล่า อาจจะเป็นตอนที่เรานั้นแอบร้องเพลงที่เราชอบแล้วก็เต้นท่าแปลกๆอยู่คนเดียวหรือเปล่านะผมแน่นอนว่าถ้าคุณจำได้ผมขอถามหน่อยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยคุณรู้สึกอย่างแน่นอนว่าคุณก็อาจจะนึกถึงความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะรู้สึกดีหรือคุณอาจจะรู้สึกพอใจระดับหนึ่ง แน่นอนว่ามันก็คือความรู้สึกของคุณ อันนี้ผมก็ไป เจาะจงอะไรไม่ได้นะผมเพราะว่าใครแต่ละคนก็มีความรู้สึกแตกต่างกันแน่นอนนะผมและผมอยากให้คุณนั้นลองชั่งน้ำหนักดูนะผมความรู้สึกที่คุณได้ตอนที่คุณคิดว่าคุณดำดิ่งอยู่กับตัวตนของคุณตอนที่คุณนั้นดำดิ่งอยู่กับโลกภายในของคุณเนี่ยคุณคิดว่าน้ำหนักความสุขน้ำหนักความพึงพอใจน้ำหนักความรู้สึกดีๆตอนนี้กับน้ำหนักความสุขความรู้สึกดีๆแล้วก็สิ่งที่คุณอยากได้ทั้งหมดเนี่ยจากโลกภายนอกคุณลองเอามาชั่งน้ำหนักกันดูครับคุณคิดว่าแบบไหนมันหาได้ง่ายกว่ากันและแบบไหนมันทำให้คุณนั้นพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ได้มากกว่ากันแน่นอนว่าถ้าคุณลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนี่ผมเชื่อเลยนะครับว่ามันอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหนักมากกว่ากันหรือมันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เอียงขึ้นเอียงลงเหมือนตาชั่งนะผมที่มันตวงน้ำหนักไม่เท่ากันอยู่ตลอดอันนี้ก็คือผมอยากให้พวกคุณนั้นตอบกับตัวเองให้ได้นะครับว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองเนี่ยไปโหยหาความสุขโดยที่ทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าทำให้ตัวเรานั้นเหนื่อยเกินไปเนี่ยมันก็จะประมาณว่าเรานั้นไปโหยหาสิ่งนั้นมากจนเกินไปหรือเปล่าคุณนั้นพาตัวเองไปดิ้นรนเพื่อที่จะโหยหาความสุขคุณนั้นพาตัวเองไปดิ้นรนเพื่อที่จะไปหาความรู้สึกพอใจหรือเปล่าคุณทำสิ่งเหล่านี้มากเกินไปหรือเปล่ากับการที่คุณจะได้ความสุขกลับมาตอบแทนแล้วคุณลองนึกภาพตามนะผมตอนที่คุณนั้นได้ดำดิ่งอยู่กับโลกภายในของคุณคุณเหนื่อยแค่ไหนคุณมีแรงต้านเท่าไหร่และความพยายามตอนที่คุณนั้นเอาตัวเองไปหาความสุขจากโลกภายนอกกับความพยายามที่คุณนั้นพาตัวเองเนี่ยมองเห็นความสุขแล้วก็มองเห็นความสวยงามจากโลกภายในคุณคิดว่าคุณพยายามไปกับสิ่งไหนมากกว่ากันถ้าคุณได้คำตอบแล้วอันนี้ผมผมก็อยากให้คุณนั้นตอบกับตัวเองนะครับว่าแน่นอนว่าสิ่งที่คุณโหยหาจากโลกภายนอกเนี่ยบางทีมันก็เป็นความสุขแต่บางครั้งเนี่ยเราพยายามจนเราลืมไปว่าเรามีสิ่งที่สวยงามอยู่ในตัว จนเราลืมไปว่าเราสามารถมองย้อนกลับไปเราสามารถดำดิ่งลึกลงไปแล้วก็เห็นสิ่งที่เรามีแล้วก็สามารถรู้สึกพอใจได้สามารถรู้สึกมีความสุขได้นะผมอันนี้ก็คือผมอยากให้ลองฝึกดูมากๆนะผมก็ลองแบบดำดิ่งลองชั่งน้ำหนักดูว่าความพยายามความมานะบากบั่นคุณใช้ไปกับอะไรเยอะกว่ากันและสิ่งไหนมันทำให้คุณนั้นพอใจกับการเป็นตัวคุณได้มากกว่ากันส่วนข้อสองนะผมก็คือทำให้มีกำลังใจแน่นอนว่ากำลังใจของเราเนี่ยส่วนใหญ่เหมือนเดิม เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ แทบจะมาจากคนอื่นซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมาจากคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นมาจากผู้คนไม่ว่าจะเป็นมาจากเพื่อนที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่โรงเรียนแน่นอนว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งดีนะครับแต่บางทีเนี่ยเราเสพติดมันมากจนเกินไปเสพติดมันมากจนเกินไปนี่มันก็จะประมาณว่าโอ้โหถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจเราแทบจะไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยอันนี้ก็คือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นอยู่หลายครั้งนะครับผมที่ผมนั้นชอบเสพติดแรงบันดาลใจจากโซเชียลบ้างจากคนที่เรารักบ้างจากเพื่อนบ้างส่วนใหญ่นะผมผมจะชอบให้พ่อแม่ของผมเนี่ยชมผมแล้วก็ชอบให้พ่อแม่ของผมเนี่ยเข้าใจในความฝันของผมเข้าใจในเป้าหมายของผมแน่นอนว่าถ้าพ่อแม่ผมเข้าใจผมก็จะมีกำลังใจแต่แน่นอนนะครับว่าผมเพิ่งมาเข้าใจนี่เองว่าบางทีเนี่ยเราเสพติดสิ่งพวกนี้มากจนเกินไปและแน่นอนว่าต่อมาเนี่ยผมก็พยายามฝึกตัวเองไม่ให้เสพติดกับสิ่งเหล่านี้เพราะผมรู้ว่าโอ้โหมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เรานั้น อยู่ในชีวิตจริงเลย เพราะว่าชีวิตจริงมันไม่มีทางหรอกครับที่ใครสักคนหนึ่งจะมีแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมจากวันที่เกิดจนวันที่เราตาย มันไม่มีใครหรอกครับที่มีแรงบันดาลใจตลอดทั้งวี่ทั้งวัน มันไม่มี แล้วมันก็จะไม่มีทางเป็นอย่างนั้น แน่นอนว่าถ้าเราเสพติดแรงบันดาลใจนะผมเราก็โอ้โหเราก็แทบจะขาดจากมันไม่ได้ และพอเมื่อเราขาดจากมันเราก็จะทำอะไรไม่ได้นาน และสุดท้ายเราก็ล้มเลิก แน่นอนว่าผมก็เพิ่งมาสำรวจผลลัพธ์ไอ้สิ่งพวกนี้ก็ไม่นานนี่เองครับ สุดท้ายผมก็เริ่มฝึกตัวเอง ฝึกที่จะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยชีวิตมันเป็นแบบนี้ ถ้าเราเสพติดแรงบันดาลใจ เราก็จะต้องเสพติดมันไปตลอด ถ้าเราโหยหามันเราก็จะต้องโหยหาไปตลอด เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครนะผมที่จะมามอบสิ่งล้ำค่ามากมายให้กับคุณ แต่มันอยู่ที่คุณนะผมว่าจะมอบสิ่งเหล่านี้ให้ตัวคุณเองหรือเปล่า และแน่นอนว่ากำลังใจมันก็อยู่ในโลกภายในของคุณเหมือนเดิม มันอยู่ในโลกภายในยังไง ก็คือ ถ้าคุณนั้นดำดิ่งอยู่กับโลกภายในของคุณมากพอ คุณก็จะเห็นนะครับว่าโอ้โหทรัพยากรในโลกภายในของคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะผมโลกภายในของคุณเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คือข้างในของคุณเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า และข้างในของคุณเนี่ยมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างที่คุณนั้นประกอบขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอัน มันมีองค์ประกอบอะไรในโลกของคุณบ้าง ที่คุณนั้นสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง ก็เหมือนตึกราบ้านช่องอะไรต่างๆ ให้ลองจินตนาการดูว่าโลกภายในของคุณนะคุณได้สร้างอะไรไว้บ้าง คุณได้สร้างอนุสาวรีย์อะไรไว้บ้าง คุณได้สร้างตึก คุณได้สร้างอะไรในโลกภายในของคุณไว้บ้าง แน่นอนว่าการจินตนาการอย่างนี้มันก็จะเหมือนเป็นการเปรียบเทียบนะผมว่าเหมือนคุณเนี่ยเป็นคนที่เฝ้ามองจากบนท้องฟ้าแล้วคุณก็มองลงมาข้างล่าง ซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่คุณสร้าง ก็คือเป็นความสวยงามที่คุณมี คือทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมี ซึ่งคุณก็พยายามหาความสวยงามในโลกใบนี้ คุณแทบจะไม่ไปหาความสวยงามจากโลกภายนอก ถ้าคุณดำดิ่งอยู่กับมันจริงๆ แล้วถ้าคุณสังเกตเห็นว่าเนี่ยโอ้โหสิ่งนี้คุณสร้างมันมาอย่างไง ไอ้สิ่งที่ผมบอกว่าเราสร้างเนี่ยมันก็จะประมาณว่าเหมือนความพยายามในอดีตของเรา ปัญหาอุปสรรคบทเรียนในอดีตต่างๆนะผมก็คือการสร้างสิ่งหนึ่งในโลกภายในของคุณ ถ้าคุณมองแล้วว่าเนี่ยโลกภายในของคุณเนี่ยคุณได้สร้างสิ่งนี้ และ story ของสิ่งนี้มันมาจากไหน อาจจะมาจากความอกหัก อาจจะมาจากความสัมพันธ์ อาจจะมาจากการโดนทรยศ อาจจะมาจากความโดดเดี่ยว อาจจะมาจากความเหงา หรือจะมาจากอะไรก็ได้ครับผมที่คุณนั้นพอจะนึกถึงได้ว่าเนี่ย story ของสิ่งนี้ที่เราสร้างมาเนี่ย story มันมีอะไรบ้าง ถ้าคุณรื้อฟื้นถึงมันได้เมื่อไหร่คุณก็จะเห็นนะผมว่าคุณนั้นพยายามขนาดไหน คุณนั้นเจอบทเรียนอะไรบ้าง คุณนั้นเจอประสบการณ์ยังไงบ้าง แน่นอนว่าถ้าคุณสัมผัสกับไอ้สิ่งนี้ได้ คุณนั้นมองพื้นหลัง story มันได้ แน่นอนว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยแหละที่มันจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดที่ตัวคุณเนี่ยสามารถดึงมาให้ตัวคุณเนี่ยได้ทุกเมื่อครับ โดยที่คุณแทบจะไม่ต้องไปโหยหาจากคนอื่นเลย โดยที่คุณนั้นแทบจะไม่ต้องไปโหยหาจากสังคมจากโลกภายนอกเลย คุณสามารถดึง story เรื่องราวทั้งหมดในสิ่งที่คุณสร้างในโลกของคุณมามองได้ทุกเมื่อ แล้วเมื่อคุณมองเห็นความพยายาม คุณมองเห็นบทเรียน คุณมองเห็นประสบการณ์ ในสิ่งที่คุณสร้าง หรือในสิ่งที่คุณเจอได้เมื่อไหร่ คุณก็จะเข้าใจนะครับว่าตัวของคุณเนี่ยกว่าจะได้เติบโตกว่าที่จะได้มีประสบการณ์อย่างทุกวันนี้ตัวคุณนั้นผ่านอะไรมาบ้าง และตัวคุณนั้นต่อสู้ดิ้นรนขนาดไหน ตัวคุณนั้นทำได้ดีที่สุดขนาดไหน อันนี้ก็คือผมอยากให้ลองฝึกดูนะผมคือมันช่วยได้เยอะจริงๆ มันช่วยตัวผมได้ แล้วผมก็หวังว่ามันคงจะช่วยพวกคุณได้แน่นอน ส่วนข้อที่สาม อันนี้ก็คือมอบอิสระให้เราอย่างเต็มที่และเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ที่ตัวตนของเราเนี่ยเตรียมจะเบิกบานได้เลยนะผมแน่นอนว่าโลกภายในมันมีทรัพยากรมากมาย มันมีความสวยงาม มันมีความอุดมสมบูรณ์อะไรมากมาย บางทีนั้นเดี๋ยวเรามองเข้ามาในโลกภายในบ้าง เดี๋ยวเรานั้นไปโหยหาจากโลกภายนอกบ้าง แต่สุดท้ายเมื่อเราอยู่ย้ำนะครับ เมื่อเราอยู่ในโลกภายในของเราแล้ว เราจะเห็นเลยนะครับผมว่าเส้นขอบฟ้าในโลกภายในของเราเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากโลกแห่งความเป็นจริงเลย จินตนาการของเรา ความรู้สึกของเรา ความอุดมสมบูรณ์ของเราที่มันอยู่ในตัวเรา มันมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้จริงๆ มันแทบจะปลดล็อกกรงต่างๆนะผมที่มันอยู่ในตัวเรา แน่นอนว่าถ้าคุณนั้นพึ่งพาอาศัยจากโลกภายนอก มันก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีกระมังนะผมครอบคุณอยู่ครอบคุณอยู่ครอบคุณอยู่ คุณจะโหยหาอะไรจากโลกภายนอกเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็ต้องเข้าสังคม และการที่คุณจะเข้าสังคมได้คุณก็ต้องแบบมีหลายบุคลิก และการที่คุณนั้นมีหลายบุคลิกเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยหรือว่าผมคุณก็คือเป็นสัตว์สังคมทั้งหมดทั้งสิ้นนะผมเล่าทุกวันนี้นะผมเราพยายามแต่งตัวไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับคนที่เรามองว่าเท่คนที่เรามองว่าสวยงามนะผมและการที่เราจะเข้าสังคมได้เราก็ต้องทำตัวกลมกลืนเราก็ต้องมีนิสัยบางอย่างเราก็ต้องมีการเข้าสังคมเป็นอาวุธลับซึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยได้อยู่ในสังคมนั้นและแน่นอนว่าการที่เรานั้นคะยั้นคะยอเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสังคมมันก็ทำให้เราเนี่ยถูกล็อกบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะผมหนึ่งในนั้นนั่นก็คือตัวตนของเราแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือความเชื่อเก่าๆหรือความเชื่อใหม่ๆที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ที่มันไม่ได้ส่งเสริมอะไรให้คุณนั้นเข้าสังคมแน่นอนว่ามันก็จะล็อกทุกสิ่งทุกอย่างมากมายที่มันอยู่ในตัวคุณแต่ถ้าคุณนั้นได้มาดำดิ่งอยู่กับโลกภายในของคุณถ้าคุณนั้นได้มาอยู่ในโลกภายในของคุณแน่นอนว่ามันไม่มีข้อจำกัดอะไรมาจำกัดตัวคุณเลยครับมันไม่มีกรอบความคิดอะไรที่จะมาจำกัดตัวคุณคุณแทบจะไม่ต้องไปเข้าสังคมคุณแทบจะไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นบุคลิกที่หนึ่งบุคลิกที่สองบุคลิกที่สามเลยนะผมคือคุณเป็นคุณได้เลยแล้วคุณเป็นคุณได้นี่มันยังไม่พอนะผมคุณสามารถหยิบจับทรัพยากรอะไรมาเติมเต็มให้กับคุณได้ทุกเมื่อและคุณสามารถเบิกบานคุณสามารถเติบโตคุณสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าโอ้โหโคตรจะดีนะผมแน่นอนว่าคุณพูดได้เต็มปากแน่นอนเพราะว่าการที่คุณได้อยู่ณที่ตรงนี้มันก็เท่ากับว่าคุณนั้นไม่ต้องคอยกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นกังวลอยู่เลยคุณแทบไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คุณนั้นกลัวเลยเพราะว่านี่มันคือโลกของคุณนี่มันคือโลกใบเดียวของคุณ มันไม่มีใครที่จะอยู่กับคุณได้ มันมีแค่คุณเท่านั้นที่จะอยู่กับตัวคุณ มันมีแค่คุณเท่านั้นที่จะค้นหาอิสรภาพในนั้น และพอเมื่อคุณได้ไปอยู่ในนั้น อิสรภาพมันก็จะพุ่งเข้ามาหาคุณทันที แล้วคุณก็จะรู้สึกเลยว่าโอ้โห คุณแทบจะไม่ต้องการสิ่งใดในโลกนี้อีกแล้ว คุณแค่จะต้องการอยู่ในนี้ให้ได้นานที่สุดนะผมอันนี้ก็คือส่วนตัวผมเองนะผมตอนผมไปทำงานเนี่ยผมก็รู้สึกแบบโอ้โหมันรู้สึกว่ามันต้องเป็นหลายบุคลิกเหลือเกินเดี๋ยวจะเป็นบุคลิกอย่างที่คนนู้นมองเดี๋ยวก็ต้องเป็นบุคลิกอย่างที่หัวหน้ามองเดี๋ยวก็ต้องเป็นบุคลิกอย่างที่เพื่อนสนิทเรามองก็คือบางครั้งเนี่ยมันเหนื่อยนะผมจนสุดท้ายนะผมเมื่อผมนั้นเริ่มมาตระหนักนะผมว่าแบบโอ้โหผมเนี่ยโคตรที่จะอึดอัดเลยผมก็เริ่มมาเขียนความรู้สึกตัวเองเนี่ยลงไปในกระดาษผมก็เริ่มที่จะมาเขียนความคิดตัวเองเนี่ยลงไปในกระดาษแล้วผมก็มานั่งอ่านความคิดมานั่งอ่านความกังวลของผมเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวเราเนี่ยมันมันจะต้องอึดอัดไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะตัวเรานั้นมันจะต้องเข้าสังคมแล้วก็แบบยัดความอึดอัดมาให้ตัวเองเนี่ยอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะแน่นอนว่าสิ่งที่ผมได้คำตอบก็คือผมนั้นไม่อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกอย่างนี้อีกแล้วผมนั้นไม่อยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยไปคะยั้นคะยอนะผมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยเพื่อที่จะทำให้ตัวผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีอีกต่อไปแล้วผมก็เลยมาค้นหาคำตอบด้วยตัวผมเองและสุดท้ายนะผมผมก็ได้รู้นะครับว่าบางสิ่งบางอย่างขอแค่ผมเนี่ยหาเวลาสักเดี๋ยวหนึ่งนะผมดำดิ่งกับตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็พยายามค้นพบโลกของเราจริงๆและแน่นอนว่าผมก็พยายามเข้าไปอยู่ในโลกใบนั้นนะผมเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยได้รับอิสรภาพเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของผมเนี่ยมันอยู่ในระดับที่พอใจ เพื่อที่จะให้ความรู้สึกที่ผมอยากได้ทั้งหมดเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ทั่วตัวผมแน่นอนว่าการทำอย่างนี้การเข้าไปอยู่ในโลกของคุณมันก็มีหลายวิธีมากนะผมไม่ว่าจะเป็นอยู่ในห้องเปิดเพลงเบาๆนั่งเงียบๆหรือว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือว่าจะเป็นการจดความรู้สึกจดความคิดจดสิ่งที่คุณทำจดความรู้สึกประทับใจในแต่ละวันนะผมอันนี้ก็คือมันจะช่วยให้คุณเนี่ยได้ดำดิ่งไปอยู่ในโลกของคุณจริงๆแล้วก็ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันล้ำค่าจริงๆเผลอๆนะผมอาจจะล้ำค่ากว่าโลกภายนอกเผลอๆนะผมอาจจะเป็นสิ่งที่คุณนั้นอยากได้มานานก็ได้และสุดท้ายนะผมเมื่อคุณนั้นอยู่ในโลกของคุณมากพอสิ่งที่คุณจะเจอนั่นก็คืออิสรภาพที่คุณนั้นตามหามานาน มันอยู่ในนั้นนั่นเอง มันจะทำให้คุณเนี่ยปลดล็อกทุกๆอย่างมันจะทำให้คุณเนี่ยโอ้โหไม่อยากออกจากนี่เลยอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ผมเนี่ยตามหามานานส่วนข้อที่สี่นะผมก็คือถ้าคุณอยู่ในนี้ได้เมื่อไหร่ถ้าคุณอยู่ในโลกภายในของคุณได้เมื่อไหร่คุณแทบจะไม่ต้องการสิ่งใดเลยคุณแทบจะไม่ต้องการโหยหาจากสิ่งภายนอกอีกแล้วคุณแทบจะไม่คาดหวังจากสิ่งที่คุณนั้นควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณจะเข้าออกโลกใบนี้ได้เมื่อไหร่ทุกเมื่อแต่มันอยู่ที่คุณว่าจะทำตอนไหนแค่นั้นเองนะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมก็พยายามทำสมาธิให้มันมากที่สุดนะผมก็คือผมพยายามจะทำสมาธิวันละห้านาทีนะ ผมก็คือช่วงนี้ผมอาจจะมีงานยุ่งมากมาย ผมก็ขอแค่ห้านาทีต่อวัน และพอเมื่อผมแบบกลับมาถึงห้องนะผมผมก็พยายามลืมเรื่องราวทั้งหมด พยายามทำยังไงก็ได้นะผมให้ผมนั้นคลายความกังวล ให้ผมนั้นพยายามปลดล็อกทุกสัดส่วน ให้ผมนั้นพยายามดำดิ่งลงไปในตัวตนของผม และพอเมื่อผมฝึกทำอย่างนี้บ่อยๆนะผมแน่นอนว่าตอนผมเข้าสังคมเนี่ยตอนผมไปทำงานก็อาจจะไม่ต้องคาดหวังว่าเนี่ยผมต้องให้ชีวิตเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบอย่างนี้ ผมเนี่ยต้องให้ชีวิตเนี่ยไปเจอความสัมพันธ์แบบนี้ ผมต้องพัฒนาตัวเองและกดดันตัวเองไปในทิศทางนี้แล้วผมผมจะไม่มีทางคิดอย่างนั้นแล้วผมจะคิดแค่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมนั้นปิดประตูห้อง ผมจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้ตัวผมเนี่ยได้คลายแม่กุญแจ ได้คลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนั้นล็อกตัวเองนะผมตั้งแต่ผมนั้นเปิดประตูห้องออกไปแล้วก็เข้าสู่โลกภายนอกเข้าสังคม หรือแบบไปที่ทำงาน ผมล็อกตัวเองจากอะไรอยู่ตอนผมปิดห้องมาเนี่ยหรือว่ากลับห้องมาเนี่ยผมก็พยายามไขแม่กุญแจออกนะผมแล้วผมก็พยายามมุดลงไปอยู่ในโลกของผมแล้วผมแน่นอนว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะยากนะมันยากแน่นอน เพราะว่ามันมีแรงต้านมากมายว่าแบบโอ้โหเราแม่งแปลกหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยมันจะมีความสงสัยตัวเองเข้ามา แต่ผมเชื่อนะผมว่าไอ้สิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแปลก แต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้ความแปลกอันเนี้ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยโคตรจะรู้สึกดีแล้วมันทำให้ผมเนี่ยโคตรที่จะรู้สึกพอใจกับตัวตนของผมเลยและผมก็อยากให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับสิ่งนี้จริงๆ ว่ามันช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ ขอเพียงแค่คุณแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายเหมือนที่คุณนั้นพยายามกับโลกภายนอกเลย ขอแค่คุณตอบคำถามกับตัวเองในทุกๆวันนะผมว่าสิ่งที่คุณโหยหา สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณต้องแลก สิ่งที่คุณต้องอึดอัด สิ่งที่คุณต้องแลกมากับความรู้สึกที่คุณไม่อยากได้เนี่ยจากโลกภายนอกเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าที่คุณนั้นจะไปเอาความสุขจากสิ่งนั้น และกลับมาที่ตัวของคุณ ตัวคุณนั้นต้องแลกกับอะไรบ้างครับ เพื่อที่จะดำดิ่งไปในโลกภายในของคุณ ตัวคุณนั้นแทบไม่ต้องแลกความรู้สึกไม่ดีอะไรเข้ามาเลย ตัวคุณนั้นขอแค่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณนั้นกำลังจะทำหรือแบบรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในโหมดปัจจุบัน แค่นี้นะผมคุณก็โอ้โหมีโอกาสสูงมากที่คุณนั้นจะดำดิ่งไปอยู่ในโลกภายในของคุณ และแน่นอนนะผมคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะทำให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้มองเห็นในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมีมาตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพความสุขแรงบันดาลใจความรู้สึกดีๆอะไรทั้งหลาย สิ่งพวกนี้มันมีอยู่กับคุณอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่คุณเนี่ยจะดำดิ่งลึกลงไปมองมันเมื่อไหร่นะผมแน่นอนว่าการที่ผมได้มาพูดในคลิปวิดีโอนี้ผมก็อยากจะให้พวกคุณเนี่ยลองทดลองทำกับตัวเองสักพักหนึ่งไม่เสียหายแน่นอน แล้วถ้าคุณลองทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันไม่มีสักครั้งแน่นอนที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยบอกกับตัวเองว่าผิดหวัง